สวัสดีผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำยางยืดเพื่อสุขภาพ จุดประสงค์ที่ทำขึ้นมาเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมเรียนวิชา Weight for Health อาจารย์เลยสั่งให้ทำยางยืดไปส่งนะครับ พอเข้าไป search ดูตาม Google หรือ YouTube เนี่ย มันไม่มีวิธีสอน ที่ทำให้เข้าใจง่ายนะครับ ผมก็เลย search หาอยู่สักพักใหญ่ แล้วก็จนทำเป็นนะครับ ก็วันนี้ก็มาสอนกัน อันดับแรกนะครับ เริ่มต้นด้วยหนังยาง เราจะใช้หนังยางที่มีขนาดวงใหญ่ นะครับ ไม่ใช่แบบเอ่อวงเล็ก อ่า โอเค แนะนำนะครับ ยางถุงนึงเนี่ย ใช้ได้ประมาณ ห้าถึงหก คนเลยนะครับ โอเค แล้วที่เห็นวางเรียงอยู่เนี่ย คือยางยืดออกกำลังกายหนึ่งเส้นเนี่ย จะมีทั้งหมด ห้าสิบ ข้อ ข้อหนึ่งเนี่ยจะมีจะใช้ยางประมาณ สิบ เส้นนะครับ สำหรับผู้ชาย แต่สำหรับผู้หญิงก็ใช้ ห้าสิบ ข้อเหมือนกัน แต่ละข้อเนี่ยเอาแค่ หกถึงเจ็ด เส้นก็เพียงพอแล้วครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีร้อยยางครับ อ่า ต่อไปผมจะมาสอนวิธีการทำนะครับ เริ่มต้นด้วยอันนี้ อันนี้ อ่า อันนี้จะเป็นมือ อันนี้จะเป็นตัวมือจับนะครับ ก็ อาจจะใช้หนาหน่อย เยอะหน่อยนะครับ เพราะเดี๋ยวอาจจะเกิดการ ฉีกขาดหรือแตกหักได้ง่าย โอเค วิธีการทำก็คือ นี่นะครับ อ่ะ ดู แล้วเอาตัวเนี้ยสอดใส่เข้าไป ประมาณว่าร้อยเข้าไปอะครับ ปึ๊บ อ่ะ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ นี่เป็นลักษณะนี้ แล้วก็ทำแบบเนี้ยครับ ไปเรื่อยๆ มาถึงเส้นนี้ ใส่เข้าไป โอ้อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้คือเส้นที่สอง นี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ
คุยกันให้ถึงใจ yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเธอขาวมันนี่อ่อนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes yes อ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes แน่นอนเหมือนเธอจะง่วงนอนมามามาพักผ่อนโอ้แม่จียอนพาเธอเข้าบ้านล็อกก่อนปิดไฟห้องนอน
อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ร้อยมาถึงข้อที่ห้าสิบแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ อันนี้คือ ห่วงที่เราจะใช้ อ่า ใช้มือจับอะครับ ก็จะเป็นจำนวนเยอะหน่อยนะครับ มาดูตอนปิดกันว่าจะปิดยังไง ปึ๊บ ดูนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ ดูนะครับ ร้อยร้อยเข้าไปก่อน ร้อยเข้าไปอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้ว ตวัดเข้ามา เหมือนมัด เหมือนมัด อ่า เขาเรียกว่าอะไร เหมือนมัดถุงแกงอ่ะ อ่ะ อย่างนี้ ปึ๊บ นี่เห็นยัง อ่ะ อย่างนี้ แล้วก็ ดึงให้แน่นนะครับ อ่ะ นี่ เท่านี้นะครับ ติ้ง หนังยางของเรา ยางเขาเรียกอะไร ยางยืดเพื่อสุขภาพของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ